สวัสดีค่ะ บ้านฮักทุกคนนะคะ แม่แม่พี่พี่น้องๆ วันนี้พี่หมีมีเซอร์ไพรส์ <laughs> จะมาเก็บดอกแค บ้านคุณยาย ยังมาใกล้ไก่ไปไหน ดอกแคเต็มเลย จะเก็บไปใส่แกงส้ม อันนี้กุฏิยายจ้ะ ยายจะเป็นแม่ชี แกจะมาทำ แกจะไปวัดแล้วแก ก็เลยมาดูแลให้นิดนึง เดี๋ยวพี่หมีกลับกล้องนะคะ โอ้ยกลับกล้องเสร็จแล้ว <laughs> กลับกล้องไปไหน <laughs> ร่มรื่นมาก พูดนะ พี่เคยนั่งไม่ใส่เสื้อไม่ให้เข้ากล้อง มีสระพร้อม โอ้ ยายเฮ็ดไว้ว่าเฒ่ามามาอยู่หม้องนี้ เย็นดี เย็นสงบ <laughs> ใครอยากมาเที่ยวคะมาเด้อ จะพามาเที่ยว พี่หมีกำลังจะไปเก็บดอกแค คุณยายจะขึ้นวัดนาหลวง คือสิได้บ่ เป็นจั่งใดน้อ แม่แม่ <laughs> คิดฮอดลูกชายบ่ ลูกชายลงคลิปรัวๆเด้อ ไอ้ยะ ทำไมจะเอาได้ หมด ดูรอบๆ ทางนี้จะจะเป็นห้วย จ้า ค่ะ นี่ อันนี้เป็นห้วย ถ้าพี่มีมีตังค์เนาะ อยากทำคาเฟ่ บรรยากาศดีมาก แบบทำแบบใครมากินก็ได้ ไม่มากินก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสแหม ทำแบบใจรักนะ ทำคาเฟ่กาแฟ บรรยากาศโอเคเลย คุณยายว่าอะไรนะ อ๋อ โอเคค่ะ แป๊บหนึ่ง ดอกแค
Uber gut mach mal.
กูดมากๆตัวหนูนั่งกิน
Uber, Uber.
อ่าโอเค จ้า
มันจะไม่มีคนเก็บแล้วมันจะเหี่ยว
เดี๋ยวหนูจะมาเก็บ
ท้ายท้ายไปอวดหมู
แต่
เดี๋ยวอีทอีทข้าวเหนียว
คุณนะ
ช่วย
อีทข้าวเหนียว สามนาทีสี่นาทีก่อน อุ้ยจะเป็นอย่างกัดมือ ไปหาดอกไม้สวยๆมันจะต้องเอาไม้มาเกาะแหม เดี๋ยวเอาไม้มาเกาะ นี่ไงไม้ เอาไม้ เอาไม้มาเกาะ โอ้ยนางกิน มิมี่นี่ไง take flower same for cook
บอกให้เรากินเลย
เอาไปกินแกงเอาไปใส่แกงส้ม
ได้ เก็บในเทินผูขาเลย
ไม่มูเศร้าหนูไปบ้านพี่สันไงพี่สันว่า ไปเก็บบ้านยายผู้หลายปานยังสิ มันยังละบัดนี้
Speak Thailand แตงโมแตงโม
<laughs> แตงโม
Water น้ำ
โอ้ยเนาะสาธุแม่
ข้าว
นิโนสาธุก่อน
Big big big
หมอเลย
อะไรนะ
สาธุสาธุ
อะไรนะหมูอะไรนะหมูสาธุหมูอะไรนะหมู
พริก
พริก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 
อุดอุด
อุดอุด มันสิกินน้ำพริกน้ำเผ็ดน้ำพริกปลาทูแซ่บให้เด้อ
หนูหนูแล้วทีนี้
ขา
แม่แม่น่ะลากไอ้ลากไอ้เนี่ยมาตรงนี้เสร็จแล้วมันหายไปเลยทำไงดีฮะ
ค่ะ
เอาได้เป็นบ่เนาะ
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้เมื่อคืนก็ถามนั่นเถอะเนาะลาก